กินคอลลาเจนอยากหน้าใส
แต่ทำไมของไอ้นี้มีแต่ของแพงทั้งนั้นเลยอะ
อยากสวยใสแบบคุณภูมิต้องอันนี้เลยค่ะ SAKANA คอลลาเจน X10 คอลลาเจนที่ผลิตจากญี่ปุ่น 100%ช่วงนี้เขาดังมากฮอตมากฮิตมากไอซ์ก็เลยมาดูส่วนผสมกันค่ะ ค้นพบว่ามันมีแต่สารสกัดตัวท็อป 11 ชนิดเลย มี pine bark หรือว่าสารสกัดจากเปลือกสน grape seed oil สารสกัดจากเมล็ดองุ่น coenzyme Q10 rice ceramide zinc แล้วก็วิตามิน E แล้วก็อื่นๆอีกตามนี้เลย
ซึ่งส่วนผสมเหล่านี้พูดเลยว่าพรีเมียมมากๆ มูลค่าสูงราคาแพงมาก
เม็ดของเขาก็เป็นเม็ด softgel นุ่มนิ่ม ขนาดไม่ใหญ่จนเกินไปกลืนง่าย ไม่มีกลิ่นคาว ไม่ต้องเสียเวลาชง แค่กิน 1 เม็ดเข้าปากกลืนน้ำจบ กินเข้าไปแล้วบอกเลยว่า 1 อาทิตย์เห็นผลค่ะ ผิวจะมีความขาวใสเด้งขึ้นมาเลย
เนียนด้วย นุ่มด้วย ลื่นด้วย แล้วก็ไม่แห้งด้วยค่ะ
และในส่วนของราคานั้นแค่ 990 บาทเท่านั้นเอง
คุ้มมาก
ใครที่กำลังหาอาหารเสริมผิวอยู่ก็ลองไปดูกันได้เลยนะคะ SAKANA คอลลาเจน X10 ค่ะ พาดี้รายงาน